มายเมทเนท และเอวา ปล่อยเพลง JYNX แทนความในใจพร้อม เอ็ม วี น่ารักน่ารัก ล่าสุดทางด้าน มายเมทเนท ได้ปล่อยเพลงที่ตั้งใจแต่งขึ้นมา เพื่อแทนความในใจและความรักในครั้งนี้ที่มีต่อกันและกัน โดยมีชื่อเพลงว่า JYNX ที่ร้องโดย เนท และเอวา พร้อมแสดง เอ็ม วี ด้วยตนเองทั้งคู่อีกด้วย ท่ามกลางเสียงชื่นชม แล้วก็คอมเมนต์ถึงความน่ารักของทั้งสอง อาทิเช่น คุณคือนักร้องเสียงเพราะ เพลงเพราะมากๆ เอ็ม วี คือดี I love you big much ชอบคู่นี้มาก เป็นคู่เดียวที่ติดตามและดูทุกคลิปเลยค่ะ อยากให้อยู่ด้วยกันตลอดไปเลยนะคะ ชอบมาก ซึ่งทางด้านเอวาก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยเช่นกัน โดยบอกว่า ขอบคุณทุกคนที่รักและเชียร์ แฮชแท็ก เนวา แฮชแท็ก เอวา มายเมทเนท ตลอดนะคะ เพลงนี้ขอให้เป็นของขวัญของชาวเนวาทุกคนที่เชียร์และรักพวกเรานะคะ ขอบคุณพี่เน็ตด้วย ตั้งแต่พี่เน็ตเข้ามา ชีวิตหนูเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นทุกอย่าง เรามา complete กันจริงๆ มาเต้นกันใน TikTok เยอะๆนะคะ สำหรับเพลง JYNX เน็ตได้อธิบายถึงความหมายเอาไว้ว่า JYNX คือคำพูดที่ฝรั่งจะพูดเวลาที่ใครพูดอะไรพร้อมกัน แล้วเราจะนับหนึ่งถึงสิบก่อนที่จะมีคนพูดว่า stop ถ้าใครพูดว่า stop ก่อนที่คนนั้นจะนับถึงสิบ อีกฝ่ายจะห้ามพูดอะไรเลย จนกว่าอีกคนจะพูดถึงชื่อ ถึงจะพูดได้ เป็นเกมที่ฝรั่งจะเล่นกันตลอด ง่ายๆ เหมือนเวลาพูดพร้อมกัน และคนไทยจะหยิกกัน นั่นเองละค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆ จากทางทีมงานค่ะ